สวัสดีครับ มีคำถามเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสายพันธุ์โอไมครอนนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องไปกังวลอะไรกับมันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็วิธีการปฏิบัติตัวป้องกันรักษาเนี่ยมันยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วเป็นอะไรที่เป็นกังวลไหมนะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนิยวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับก่อนอื่นเนี่ยสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยจริงๆก็มีหลายคนตอนช่วงแรกก็สงสัยทำไมเราเรียกตามอักษรกรีกมาตลอดแล้วทำไมอยู่ๆเรามาข้ามไป2ตัวอักษรนะครับก็คือตัวล่าสุดที่เราเจอเนี่ยก็คือสายพันธุ์มิวถูกไหมฮะ ในช่วงประมาณเดือนสิงหาคม แล้วตัวอักษรถัดมาเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวอักษรนิวกับตัวอักษรไซหรือซีนะครับคือที่เขาให้เหตุผลว่าเขาไม่ใช้2ตัวอักษรนั้นเนี่ยข้อแรกก็คือถ้าเป็นอักษรนิวเนี่ย เนื่องจากมันอ่านออกเสียงได้ แปลว่าใหม่นะครับ new คือแปลว่าใหม่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับถ้าอ่านออกเสียงแบบนั้นต่อไปถ้าเกิดมีสายพันธุ์อย่างอื่นออกมาในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะเรียกสายพันธุ์ new มันเป็นสายพันธุ์ใหม่ตลอดเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยไม่ใช้เพื่อตัดความสับสนออกไปส่วนที่ไม่เรียกว่าสายพันธุ์ C หรือไซเนี่ยนะครับก็ มันเป็นเพราะว่ามันมี นามสกุลของคนหลายคนเขาเขียนแบบนี้นะครับเขาก็ไม่อยากจะเอาชื่อเนี่ยไปเป็นชื่อว่าเนี่ยมันเป็นของคนนามสกุลนั้นนามสกุลนี้นะครับก็เลยเปลี่ยนไปเรียกเป็นโอไมครอนนะหรือเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับคือ B11529 เนี่ยนะฮะที่เจอครั้งแรกในช่วงในประเทศแถบเซาท์แอฟริกานะครับแอฟริกาใต้แล้วก็บอตสวานาซึ่งแถวๆนั้นก็มีประเทศอื่นๆอยู่ด้วยนะครับเช่น ซิมบับเว โมซัมบิกนะครับหรือแถวนั้นก็มีเกาะมาดากัสการ์อะไรอย่างนี้อยู่นะครับก็เป็นแถบๆนั้นที่เขากังวลนะฮะ แล้วที่เขากังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ตรงเซาท์แอฟริกาเนี่ยจากตอนแรกที่เคสจำนวนเคสโควิดมันต่ำมากๆนะครับ มันผ่าน ช่วงที่เขาพีคสูงสุดไปแล้วแล้วก็กลับมาต่ำมากแล้วอยู่ๆมันมาเพิ่มขึ้นเจอเป็นวันละ 2,000 3,000 คนเนี่ยเขาก็เลยตกใจกันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนเวลาที่เขาไปศึกษาเนี่ยเขาก็เจอว่ามันมีการกลายพันธุ์ของตัวไวรัสเนี่ยหลายๆตำแหน่งนะฮะซึ่งมันเหมือนกับการกลายพันธุ์เอา2สายพันธุ์ผสมกันก็คือสายพันธุ์เบต้านะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์แรกที่เจอในเซาท์แอฟริกาตรงนั้นน่ะบราซิลแอฟริกาเนี่ยก็จะมีการกลายพันธุ์ที่คล้ายๆกันอย่างหนึ่งนะครับกับสายพันธุ์ของเดลต้าซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเดลต้าเนี่ยมันแพร่ได้เร็วที่สุดในโลกแล้วก็เป็นตัวที่เราเจอเยอะที่สุดในโลกนะครับมีการข้ามระหว่าง2สายพันธุ์นี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เขาสงสัยขึ้นมาว่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า1สายพันธุ์เดลต้าแพร่เร็วที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ของเบต้าเนี่ยมันจะหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันเก่งที่สุดนะครับถ้าเอา2สายพันธุ์นี้มารวมกันก็น่าจะเป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับ ตรงนี้ผมจะพูดลงลึกไปนิดนึงแล้วกันไหนๆก็เพราะว่าช่องทางอื่นเห็น มีคุณหมอท่านอื่นออกมาพูดเขายังไม่ได้พูดลงลึกไปในแง่ของการกลายพันธุ์ว่าอะไรกลายพันธุ์แล้วเราถึงจะกังวลนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็คือในส่วนของ Spike นะครับ Spike Protein ก็คือโปรตีนหนามของมันเนี่ยมีการกลายพันธุ์อยู่ทั้งหมดประมาณ32ตำแหน่งนะครับส่วนที่เรากังวลเนี่ยไม่ใช่มีแค่ส่วนที่มันจับกับตัว ตัวรับของคนก็คือเป็นเอนไซม์ชื่อว่า ACE2 นะครับหรือว่า Angiotensin Converting Enzyme 2 นะครับที่เราก็พูดถึงกันก็คือส่วนที่เป็น receptor binding domain นะครับถ้าเราเปรียบเทียบมือเราเป็น spike protein นะครับเช่นสมมุติว่าตั้งแต่นาฬิกาผมเนี่ยจนถึงปลายมือคือ spike protein ทั้งอันส่วน receptor binding domain ก็คือส่วนมือนี่แหละครับนะฮะที่ไปจับกับต่างๆเช่นจับกับประตูอย่างเงี้ยตรงมือตัวเนี้ยถือว่าเป็น receptor binding domain ซึ่งถ้ามันมีการกลายพันธุ์ตรงนี้เยอะๆนะครับเขาก็กังวลว่าถ้า มันกลายพันธุ์ไปแล้วเนี่ยภูมิต้านทานของเราอาจจะเอาไม่อยู่นะครับถามว่า spike protein ทั้งอันเนี่ยนะครับ มันจะมีความยาวค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็อยู่ที่ประมาณสัก 1,200 กรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนตรงตำแหน่งที่มีความเกี่ยวข้องกับ receptor binding domain เนี่ยจะอยู่ประมาณ 331 ถึง 524 นะครับ ถ้ามันมีการกลายพันธุ์ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาขึ้นมานะครับและการกลายพันธุ์อะไรของโอไมครอนที่เราเจอนะครับ มีการกลายพันธุ์อันนึงของโอไมครอนที่คล้ายๆกับสายพันธุ์เบต้าก็คือ K417N นะครับซึ่ง K417N เนี่ยมันจะทำให้เราหลบเลี่ยงภูมิต้านทานได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการจับกันระหว่างตัวไวรัสกับตัวรับของร่างกายคนสูงขึ้นนะครับ ตัว E484A นะครับหรือตำแหน่ง 484 เนี่ยก็จะทำให้เราหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ง่ายขึ้นนะครับกลุ่ม N501Y นะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มการที่เราจับกับตัวรับได้มากขึ้นนะครับ3ตัวนี้เนี่ยเจอในสายพันธุ์เบต้าหรือสายพันธุ์ของแอฟริกาใต้นี่แหละนะครับซึ่งมันเป็นตัวที่ทำให้สายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยเก่งกล้าสามารถในการหลบภูมิคุ้มกัน หลบภูมิคุ้มกันได้นะครับ แล้วของเดลต้าเนี่ยนะครับ มันก็มี2ตัวซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องกันเดลต้าเนี่ยจะเจอตัวหนึ่งก็คือตำแหน่ง478นะครับ T478K นะฮะจะเป็นของเดลต้าซึ่งคาดว่าอาจจะมีส่วนทำให้เกิดการแพร่ที่มันเร็วขึ้นแต่ว่าตัวของเดลต้าเนี่ยก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นการกลายพันธุ์ตำแหน่ง amino acid ที่681นะครับ ของเดลต้าเนี่ยมันมีการวิจัยออกมานะครับในตำแหน่ง681ซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งโดยตรงของ receptor binding domain นะครับ receptor binding domain อยู่ที่ตำแหน่ง331ถึง524นะครับถ้าเกิดว่าเกินนั้นไปแล้วเนี่ยจะมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือส่วนที่เขาเรียกว่าเป็น furin cleavage site นะครับ furin เนี่ยคือเป็นเอนไซม์ของร่างกายคนเรานี่แหละนะครับ cleavage site ก็คือเป็นส่วนที่ furin เข้ามาตัด ไอตัว spike protein มันตัดทำไมนะครับ มันต้องตัดเพราะถ้ามันไม่ตัดเนี่ยเชื้อพวกนี้มันจะเข้าไปในเซลล์เราได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันต้องตัดก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันทำให้ตัดง่ายขึ้นล่ะ นะฮะถ้ามันตัดง่ายขึ้นเนี่ยปริมาณเชื้อมันก็จะเข้าไปในร่างกายเราได้ค่อนข้างเร็วแล้วเขาพบว่าถ้าเป็นของสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะฮะมีการกลายพันธุ์ตำแหน่งที่681นะครับ เขาพบว่านี่แหละมันจะทำให้ตัวเดลต้าเนี่ยมีปริมาณของไวรัสที่สูงมากๆสูงเป็นพันเท่าเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆเลยในทางเดินหายใจของคนเรานะครับ อันเนี้ยก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าถ้ามันมีการกลายพันธุ์ตำแหน่งที่681หรือ furin cleavage site ตรงนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เชื้อมันแพร่ได้ค่อนข้างเร็วขึ้นนะครับแต่การกลายพันธุ์ก็มีหลายชนิดนะครับถ้าการกลายพันธุ์ให้ผมวิเคราะห์ลึกลงไปกว่านั้นอีกก็คือถ้าเป็นของเดลต้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น P681R นะครับการที่มันเป็น P681R ตัว R เนี่ยมันจะลักษณะของมันเป็น ลักษณะที่ไม่ค่อยเป็นกรดเท่าไหร่ตัว R นี่ก็เป็นตัวแทนกรด amino acid ชนิดหนึ่งเรียกอาร์จินีนนะครับถ้ามันเป็นตัวนี้ปุ๊บไหลปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดการตัดที่ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นด่างในทางในบริเวณนั้นถ้ามันเป็นด่างเนี่ยมันจะตัดง่ายขึ้นนะฮะ แต่ถ้ามันเป็นกรดก็อาจจะตัดลำบากขึ้นทีนี้ถ้ามันเป็นของโอไมครอนมันเกิดอะไรขึ้นโอไมครอนเนี่ยตำแหน่ง681เนี่ยมันจะเป็น P681 H นะครับ H คือ histidine ซึ่งมันเป็นกรด amino acid ที่ออกมาเป็นกรดได้ค่อนข้างสูงซึ่งตัวนี้จะมีผลหรือเปล่าในแง่ของการตัดส่วนนี้ได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็ไม่มีใครทราบนะครับต้องลองไปดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากมันมีการกลายพันธุ์ตำแหน่งที่เรากังวลอยู่เนี่ยก็เลยทำให้เราสงสัยว่าอาจจะทำให้เขาแพร่เชื้อได้เร็วขึ้นนะครับ ทั้งนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอา2สายพันธุ์นะครับก็คือสายพันธุ์ที่แพร่เร็วเดลต้าเนี่ยมารวมกับสายพันธุ์ที่หลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้เก่งขึ้นก็คือเบต้าเนี่ยมารวมกันแล้วเขาก็เลยกังวลว่ามันน่าจะแพร่ได้ค่อนข้างเร็วเพิ่มจำนวนไวรัสได้เยอะเพราะว่ามีการกลายพันธุ์แบบเดียวกับของเดลต้าอยู่แล้วก็มันอาจจะหลบเลี่ยงภูมิเก่งนะครับเหมือนกับสายพันธุ์ของเบต้านะครับ ก็เลยจัดเป็น variant of concern นะครับก็คือเป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ไปแล้วเราจำเป็นจะต้องเป็นกังวลนะครับ variant of concern เนี่ยมันหมายความว่าเรามีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาซึ่งอาจจะมีผลทำให้การกระจายตัวของไวรัสมันเร็วขึ้นอาจจะมีอาการรุนแรงขึ้นหรืออาจจะมีผลต่อการ ทำสถิติต่างๆในแง่ของการป้องกันควบคุมโรคระบาดต่างๆนะครับอันนี้หมายความว่าอาจจะนะครับยังไม่ได้รับการยืนยันสักข้อเดียวเลยนะครับเขาแค่ดูลักษณะของการกลายพันธุ์ของมันแล้วก็เอามาผูกกับว่ามันอาจจะเป็นเช่นไรนะครับ ทีนี้ต่อมาก็คือว่า ที่เราบอกว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยมันหลบเลี่ยงภูมิต้านทานเก่งที่สุดเนี่ยมันหลบเลี่ยงได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าเรามีการทำการทดลองนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ไฟเซอร์ใช้แอสตราเซเนกาหรือว่าวัคซีนอื่นๆในการทดลองกับกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาพบว่าวัคซีนกลุ่มพวกนั้นเนี่ยก็ยังได้ผลอยู่ดีนะครับทางไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยได้ผลประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับสายพันธุ์เบต้านะฮะถ้าเป็นของ แอสตราเซเนกาเนี่ยจะลดลงมาเหลือสักประมาณ 67% นะครับถ้าตัวอื่นก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้นะฮะแล้วถ้าเป็นเดลต้าล่ะไอของพวกนี้ก็อยู่ประมาณสัก80คล้ายๆกันนะครับ 80-90% ยังได้ผลดีอยู่ในแง่ของการป้องกันการเกิดอาการหนักนะครับก็ยังดีอยู่นะฮะ ดังนั้น สองสายพันธุ์นี้ถามว่าผสมกันแล้วมันแปลกมากไหมนะฮะคือผมก็ว่ามันไม่ได้แปลกมากเพราะเราทำนายไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็ผมได้พูดไว้เมื่อหลายเดือนก่อนแล้วนะครับว่ายังไงมันก็จะต้องเกิดการกลายพันธุ์แล้วยังไงมันก็จะต้องเกิดการที่มีลักษณะสายพันธุ์ใหม่ๆที่สามารถหลบรอบภูมิอะไรพวกนี้ได้ท่านลองกลับไปย้อนฟังคลิปที่ผมพูดเรื่องของการกลายพันธุ์ไวรัสตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนหรือว่าสายพันธุ์มิวเลยก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ย นะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ ผมไม่อยากจะให้ทุกคน ตื่นตกใจอะไรมากกว่านั้นนะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่า1เรา ข้อแรกเรายังไม่มีข้อมูลหลักๆเลยนะครับว่ามันจะแพร่กระจายแบบนั้นได้จริงอย่างช่วงแรกท่านเห็นไหมครับว่ามีสายพันธุ์มิวออกมาสายพันธุ์แลมด้าออกมาโอ้ท่านทุกคนตกใจกันหมดแล้วก็ข่าวก็จะเขียนมาว่าผวาสายพันธุ์ใหม่แพร่รวดเร็วอาการรุนแรงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายมันก็หายไปถูกไหมครับแล้วถามว่าวิธีการป้องกันเราทำยังไงครับ สวมหน้ากากล้างมือรักษาระยะห่างและวัคซีนมันก็ยังได้ผลอยู่ดีนะครับวัคซีนไม่ใช่ไม่ได้ผลนะครับและถ้าผมจะเปรียบเทียบให้ง่ายง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าทำไมผมคิดว่าวัคซีนมันยังได้ผลนะนอกเหนือจากอันแรกซึ่งเราบอกไปแล้วว่าสายพันธุ์เบต้าและสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยวัคซีนมันได้ผลอยู่ดีแต่มันอาจจะสู้สายพันธุ์อู่ฮั่นไม่ได้นะครับสายพันธุ์เดิมเนี่ยสู้ไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าวัคซีนเราทำมาเพื่อสายพันธุ์อู่ฮั่นแล้วมีต้นแบบจากสายพันธุ์อู่ฮั่นดั้งเดิมนะครับแล้วถามว่าทำไมวัคซีนมันยังได้ผล ท่านลองคิดอย่างนี้ครับสมมุติว่าท่านสอนเด็กคนหนึ่งนะครับให้เขาดูสุนัขตัวหนึ่งนะและให้เขาดูสุนัขตัวนั้นน่ะทุกๆวันเลยเช่นอาจจะเป็นสุนัขพันธุ์ บางแก้วอย่างนี้ก็ได้ให้เห็นบางแก้วทุกวันเลยนะครับแล้วไม่เคยให้เห็นสุนัขพันธุ์อื่นแล้ววันหนึ่งเนี่ยเด็กคนนั้นเขาเดินไปแล้วเขาเจอสุนัขอย่างอื่นเช่นไปเจอมอลทีสไปเจอลาบราดอร์ไปเจอโกลเด้นรีทรีเวอร์เขาถามว่าเขาจะรู้ไหมครับว่านั่นน่ะสุนัข หรือเขาจะไม่รู้เลย นะผมตอบได้ง่ายๆเลยนะครับ ว่าเด็กเนี่ยเขาจะรู้ว่าอ๋อเนี่ยสุนัขหมานะครับต่อให้ลักษณะมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเคยเห็นไม่เหมือนกับบางแก้วที่เขาเคยเห็นนะครับแต่ว่ามันเด็กเนี่ยก็เขายังรู้อยู่แล้วดีอยู่ด้วยดีนะครับว่านั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าสุนัขนะครับภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันก็ฉลาดนะครับมันฉลาดกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะฮะถ้ามันได้เห็นลักษณะของโคโรนาไวรัสอะไรก่อนๆเช่นเคยติดเชื้อมาก่อนหรือว่าเคยได้รับวัคซีนอะไรมาก่อนแล้วเนี่ยมันยังมีความจำแล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแปลงได้ตามสิ่งที่เห็นได้ในอนาคตต่อให้มันไม่เหมือนเดิม 100% ก็ตามแต่อาจจะมีงงบ้างนะครับเช่นว่าตอนแรกเด็กเห็นแต่บางแก้วแล้วอยู่ๆไปเจอ อัลเซเชียนอย่างเงี้ยว่าแล้ว ไอ้ตัวนี้แปลกดีเฮ้ย เด็กอาจจะงงไปแป๊บหนึ่งแต่สุดท้ายก็จะรู้อ๋อหมานะครับสุนัขนะครับ ภูมิคุ้มกันเราก็เหมือนกันในช่วงแรกอาจจะมันตัวประหลาดเข้ามาเราจะทำไงกับมันดีเราไม่แน่ใจแต่สักพักมันก็จะทำงานได้อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยวัคซีนก็ยังถือว่าน่าจะได้ผลอยู่ดีนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่วัคซีนจะได้ผลแบบ 0% อันนี้ไม่มีทางนะครับยังไงก็ไม่มีทางเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีเท่ากับ สายพันธุ์ดั้งเดิมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็วิธีการป้องกันของสายพันธุ์ทุกๆสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นโอไมครอนสายพันธุ์แลมด้าเบต้ามิวแกมมาเอตาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรในอนาคตเนี่ยถ้ามีออกมาใหม่ๆนะครับ เหมือนเดิมครับล้างมือรักษาระยะห่างนะครับ ใส่หน้ากากให้ดีให้แนบกับหน้าเรานะครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่แออัดคนเยอะๆเนี่ยอย่าไปอยู่นะครับรวมทั้งการฉีดวัคซีนก็ยังได้ผลดีอยู่นะนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดสมมติติดขึ้นมาล่ะนะติดขึ้นมาก็รักษาเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เรายังรักษาด้วยวิธีเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นอาการหนักแค่ไหนยังไงการแพทย์เราก็รักษาได้เหมือนเดิมแล้วก็เท่าที่เราดูผ่านมาทั้งทุกสายพันธุ์นะครับตั้งแต่สายพันธุ์อู่ฮั่นจนกระทั่งถึงสายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์มิว นะครับการรักษาของเราไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมแม้แต่น้อยเลยนะครับเพียงแต่เรารู้มากขึ้นว่ายาตัวไหนมันไม่ได้ผลยกตัวอย่างเช่นไฮดรอกซีคลอโรควินไม่ได้ผลเราเลิกใช้ไปนะครับ และอะไรที่มันไม่ได้ผลเราก็โยนทิ้งไปแล้วก็อันที่มันได้ผลและอันที่มันได้ผลตั้งแต่แรกเราก็ใช้มาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ดังนั้นก็เลยไม่ได้อยากจะให้ทุกท่านกังวลมากไปนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ฟังเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องของกรณี การกลายพันธุ์ต่างๆกรดอะมิโนแอซิดตรงนั้นตรงนี้ไม่เข้าใจก็ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่นี่ผมลงลึกให้ดูเลยว่า ตกลงแล้วเนี่ยถ้าเวลาที่เราจะวิเคราะห์ข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆจังๆเนี่ยท่านจะต้องดูอะไรบ้างนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ย หรือว่าบางคนเขาอาจจะไม่รู้ลึกถึงขั้นนี้นะครับทำให้เขาเอามาพูดว่าเอ้ยมันน่าตกใจมันแพร่มันน่าผวามันกังวลจะต้องแย่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ ท่านจะต้องมาวิเคราะห์ให้ลึกลงไปกว่านั้นชัดเจนเลยนะครับว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่แล้วมันน่ากลัวอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอย่างผมเนี่ยผมดูมาแล้วว่าการกลายพันธุ์ตำแหน่งที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยมันก็โอเคน่าเป็นห่วงถูกต้องนะครับน่าเป็นห่วงนะฮะแต่ไม่ได้น่าตื่นตกใจขนาดนั้นนะครับแล้วก็วัคซีนเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ยังได้ผลอยู่ดีนะครับเพราะว่าถ้าท่านลองไปดู สายพันธุ์พวกนี้ออกมาตอนแรกตกใจหมดเลยถูกไหมครับแต่วัคซีนก็ยังได้ผลนะ ปัญหาก็คือแล้วอาการมันจะรุนแรงหรือเปล่านะครับการดูว่าอาการรุนแรงเนี่ยมันบอกได้ยากมากๆเลยนะครับด้วย 2-3 สาเหตุอันแรกก็คือว่ากลุ่มคนที่เราเอามาดูอาการว่ารุนแรงหรือไม่เนี่ยจะต้องดูในกลุ่มคนที่มีลักษณะเหมือนกันคืออายุไล่เลี่ยกัน ภูมิต้านทานเนี่ยเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยได้มีโรคประจำตัวอะไรเหมือนกันหรือถ้ามีก็มีเหมือนกันแล้วเราถึงจะมาเปรียบเทียบนะครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยตามตำแหน่งที่เจอก็คือเซาท์แอฟริกาแอฟริกาใต้หรือว่ากลุ่มบอตสวานาแถวๆนั้นเนี่ยนะครับคือแถวนั้นเนี่ยมันเป็นดงของ HIV นะครับแล้วก็ดงของ TB หรือวัณโรคนะฮะซึ่ง2ตัวนี้มันจะทำให้การดำเนินโรคของโคโรนาไวรัสเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าบ้านเขาเกิดอาการรุนแรงถ้าไปประเทศที่ไม่ค่อยมีโรคพวกนี้อาการมันอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนบ้านเขาก็ได้นะครับดังนั้นการศึกษาจะต้องเอาตรงนี้มาเป็นส่วนด้วยไม่ใช่ว่าบอกว่ามันรุนแรงในประเทศเขาแล้วประเทศเราก็จะต้องรุนแรงด้วยนะครับเพราะว่าคนเรา2ประเทศไม่เหมือนกันนะครับจากที่บอกไปแล้วก็ที่สำคัญคือบ้านเขามีการฉีดวัคซีนกันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับแล้วก็ในอนาคตผมจะเอางานวิจัยมาให้อ่านเลยนะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย แทนที่มันจะไปเพิ่มการกลายพันธุ์อย่างที่กลุ่มต่อต้านวัคซีนบางคนออกมาพูดนะครับมันให้ผลตรงกันข้ามครับมันให้ผลตรงกันข้ามก็คือมันทำให้การกลายพันธุ์เกิดได้ช้าลงครับนะช้าลงนะ แล้วผมก็ทำนายไว้อย่างนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหตุผลเพราะว่าถ้าไวรัสมันสามารถแบ่งตัวได้อย่างอิสระเสรีแบ่งตัวได้เยอะๆการแบ่งตัวแต่ละครั้งของมันจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมาเล็กๆน้อยๆทำให้เกิดการกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นนะครับถ้ามันแบ่งตัวได้ช้าลงเช่นว่าเราแข็งแรงภูมิต้านทานดีมากหรือเรามีภูมิต้านทานจากวัคซีนอยู่ในร่างกายสอนร่างกายเราให้จัดการกับมันนะครับแล้วพอร่างกายเรามันเริ่มจัดการกับมันได้ต่อให้มันจัดการได้ไม่ค่อยดีอย่างน้อยมันก็ไปถ่วงแข้งถ่วงขาทำให้ไวรัสพวกนี้มันแบ่งตัวไม่ค่อยดีการกลายพันธุ์ของมันก็จะเกิดได้ยากขึ้นอันนี้คิดอย่างเป็นตรรกะเลยนะครับแล้วก็มีงานวิจัยออกมารองรับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตผมจะเอามาอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ก็อยากบอกไว้เท่านี้นะครับอย่าไปตื่นตูมกับไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆนะครับวิธีการปฏิบัติเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับโอเควันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ